พี่เอ๋
ว่าจะได
ดูนี่สิคะใน TikTok อ่ะเขามีขายสบู่ฟอกผิวขาวด้วยนะคะก้อนละ
อะไร
99 บาทเอง
อื้อหือ
ใช้ปุ๊บเนี่ยขาวปั๊บเลยนะคะ เราลองไปซื้อมาใช้กันบ้างไหมหนูว่าอยากขาวเหมือนในโฆษณาบ้าง
มันจะมีจริงๆหรือสบู่อะไรฟอกปุ๊บขาวปั๊บโฆษณาเกินจริงไปหรือเปล่าเนี่ยเธอ
เขาสาธิตให้ดูนะมันก็ขาวจริงๆนะคะ
มีเลขที่ใบรับจดแจ้งหรือเปล่าก็ไม่รู้เชื่อถือได้100%หรือเปล่าเหอะ
นี่ไงเนี่ยหนูจดเลขที่จดแจ้งไว้แล้วเนี่ยเดี๋ยวเราเอาไป search นะคะใน Line @fda Thai นะคะ
A few moments later.
เอ้าทำไมไม่มีเลขนี้อ่ะแล้วแบบนี้เราจะทำยังไงได้อะคะ
เนี่ยเราก็ต้องไปแจ้งร้องเรียนหรือว่าแจ้งเบาะแสเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์สุขภาพได้ที่3ช่องทางนี้เลยจ้ะช่องทางที่1นะก็ไปแจ้งได้ที่ศูนย์จัดการเรื่องร้องเรียนและปราบปรามการกระทำผิดกฎหมายเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์สุขภาพที่ตึกสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาส่วนช่องทางที่2นะโทรไปเลยจ้ะสายด่วนอย. 1556และช่องทางสุดท้ายช่องทางที่3อีเมล 1556@fda.moph.go.th นั่นเองจ้า
โอเคค่ะเนี่ยเดี๋ยวหนูนะจะไปร้องเรียนนะคะไอ้พวกโฆษณาลวงโลกนี้ให้หมดเลย
จัดไปเลยค่ะเธอคราวหน้าคราวหลังเธอก็อย่าหลงกลเชื่อโฆษณาเกินจริงพวกนี้อีกนะ
ค่ะ
โอเคซีด
Anh đến thương. Giây phút em gặp anh là em biết em si tình, tình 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 tang tang tình tang tình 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 tang tang tang. Giây phút em gặp anh.
เนื้อหาดีมีประโยชน์อย่าลืม กดติดตาม กดหัวใจ กดคอมเมนต์ และกดแชร์ให้ด้วยนะคะ